ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมติดตั้งในตัว Isuzu Mu-X นะครับผมตัวใหม่นะครับผม ทางขวามือคือแอปนะครับผมทางซ้ายมือคือตัวตรงรุ่นนะครับผม นะครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผม เดินเข้าหารถนะครับรถจะทำการคลายล็อกให้นะครับผม ครับได้ยินจากเสียงปิ๊บๆนะครับผมแล้วหูกระจกกลางนะครับรถคลายแล้วนะครับผม เดินออกนอกรถครับรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ โอเครถล็อกแล้วนะครับสังเกตจากหูกระจกที่พับนะครับครับผมเรามาดูหน้าตาของแอปครับผมหน้าตาของแอปจะมี คลายล็อกแล้วก็ล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับผมแล้วก็สั่งสตาร์ทนะครับผม นะครับ มีเช็ค GPS ต่างๆนะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับผม เรามากดคลายล็อกครับผม ครับรถคลายล็อกแล้วนะครับผมสังเกตจากไฟนะครับผมกดล็อกครับ นะครับต่อมาสั่งสตาร์ทครับผม รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตได้จากเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ต่อมาสั่งดับครับผม รถดับแล้วนะครับ เราสั่งสตาร์ทด้วยจากรีโมทตรงรุ่นนะครับกดสั่งสตาร์ทครับผม รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับต่อมาจะดับนะครับผม กดดับครับ รถดับแล้วนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราดูที่การใช้ปุ่มสตาร์ทครับผม นะครับ กดครั้งที่หนึ่งนะครับเป็น ACC นะครับผม กดอีกครั้งจะเป็นไฟ on นะครับหน้าปัดทำงานนะครับผม กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดระดับ นะครับ วิธีสตาร์ทครับเหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทได้เลย รถสตาร์ทแล้วนะครับ วิธีการดับครับเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ท นะครับอันนี้รถดับแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับเราจะใช้รีโมทนะครับผม นะครับเรามาดูที่ตัว central lock ครับผม นะครับ กดล็อกครับ นะครับกดคลายล็อกครับผม นะครับต่อมาเรามาดูผ่านแอปบ้างครับผมในตัวแอปนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม เราเข้าหน้าแอปนะครับผม กดล็อกครับผม กดคลายล็อกครับผม นะครับฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากๆครับสำหรับมีผู้โดยสารนะครับผมนั่งอยู่บนรถนะครับแล้วเราลงไปทำธุระได้นะครับผมต่อมานะครับผมเรามาดูระบบการ safety ครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับผม นะครับอันนี้รถล็อกอยู่นะครับ เกิดงัดแงะนะครับผม ประตูเปิดได้ อันนี้คืองัดแงะแล้วนะครับ เรามาดูที่ปุ่มสตาร์ทครับผม ไฟไม่จ่ายนะครับทีที่สองก็ไม่จ่ายทีที่สามก็ไม่จ่ายนะครับผม ต่อมานะครับผมเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกปุ๊บนะครับไซเรนจะทำงานทันทีนะครับผมถ้าจะทำให้สตาร์ทได้นะครับผมกดคลายล็อกครับผม กดคลายล็อกแล้วตอนนี้สามารถสตาร์ทได้นะครับผม นะครับ ผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายครับกดเปิดฝาท้ายครับผม นะครับ เปิดได้นะครับผม ตอนนี้ฝาท้ายล็อกมาดูที่รีโมทธรรมดาครับตอนนี้ฝาท้ายล็อกอยู่นะครับ น้องจะดึงให้ดูนะครับ แล้วกดสั่ง เปิดฝาท้ายครับผม ฝาท้ายสามารถเปิดได้นะครับผม